สวัสดีค่ะ
ฟ้าค่ะ
อุ่นค่ะ
ก้าวครับ โจยี่ครับ
วันนี้พวกเรานวัดวิถีของดีบ้านฉัน ขอนำพาทุกท่านไปเยี่ยมชมวัดพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีกันค่ะ
ภายในวัดจะมีสิ่งน่าสนใจอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ
วัดพิกุลทอง เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ ตั้งอยู่ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี สร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2434 มีเนื้อที่ 103 ไร่ เดิมมีชื่อว่าวัดใหม่พิกุลทอง ต่อมาในปี พุทธศักราช 2483 ได้ขอเปลี่ยนนามวัด เป็นวัดพิกุลทอง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า วัดหลวงพ่อแพร
พระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี หรือหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปปางประทานพร ขนาดหน้าตักกว้าง 11 วา 2 ศอก 7 นิ้ว สูง 21 วา 1 คืบ 3 นิ้ว ถือเป็นสัญลักษณ์ของวัดพิกุลทอง มีวิหารคดซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางประจำวันต่างๆ ล้อมรอบหลวงพ่อใหญ่ พระประธานในพระอุโบสถ นามว่าพระพุทธศรีวิริยโสภิต หลวงพ่อศรีเกสโร พระอาจารย์ด้านวิทยาคมของหลวงพ่อแพร ท่านได้สร้างถวายแก่หลวงพ่อแพร
พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กหน้าตักกว้าง 9 ศอก ประดิษฐานกลางสระน้ำ ด้านทิศเหนือองค์พระใหญ่
พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแพร เป็นที่ตั้งสรีระร่างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแพร และรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งขนาดเท่าองค์จริง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไปมาสักการะบูชาขอพร
พระสีวลี หรือพระฉิม สร้างด้วยโลหะลงรักปิดทอง มีขนาด 9 ศอก 9 นิ้ว ประดิษฐานกลางสระน้ำ ด้านหน้าพระใหญ่
พระสังกัจจายนะ สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก หน้าตักกว้าง 9 เมตร ประดิษฐานด้านทิศใต้ขององค์พระใหญ่ ในสวนพุทธอุทยาน
วิหารรูปเหมือนหลวงพ่อแพองค์ใหญ่ ก่อสร้างด้วยทองเหลืองลงรักปิดทอง หน้าตักกว้าง 6 เมตร อยู่ด้านทิศเหนือองค์พระใหญ่ประทานพร
ตลาดต้องชม หรือตลาดชุมชนวัดพิกุลทอง เป็นตลาดที่ชาวบ้านนำพืชผลทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ งานฝีมือ อาหารมาจำหน่ายในตลาด จะเห็นได้ว่าวัดพิกุลทองช่วยส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ส่งผลให้ชาวบ้านได้ปรับประยุกต์วิถีชีวิตของตนเอง ให้ได้อยู่กับครอบครัวและมีรายได้ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีกิจกรรมต่างๆ เป็นการให้อาหารปลาในสระน้ำหน้าองค์พระใหญ่ เพื่อเป็นการทำทานได้อีกด้วย
อย่างไรกันบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศและสถานที่ต่างๆของวัดพิกุลทอง
ถ้าอยากได้ความประทับใจแบบพวกเรา ก็ขอเชิญมาเที่ยววัดพิกุลทองด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
นวัดวิถีของดีบ้านฉัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สิงห์บุรี วีรชน ถิ่นคนกล้า เชิญชวนมาสัมผัส นวัตวิถี ทั้งอาหารงานโอท็อปช็อปของดี ไม้ผลผักมากมีภูมิปัญญา วัดพิกุลทองหลวงพ่อใหญ่ได้มากราบ ขอโชคลาภผลบุญหนุนหรรษา ช่วยชุมชนสร้างสุขพัฒนา คืนคุณค่าสดใสไทยงดงาม